เรดาร์ของแท็กค้นพบวัตถุมหึมา ซึ่งกำลังมุ่งตรงสู่โลกมนุษย์ มันคือดาวนพเคราะห์โกรัง
ดาวโกรังเข้ามาในวงโคจรของดวงอาทิตย์ และกำลังมุ่งตรงมาที่โลกของเราอยู่ขณะนี้ โกรัง ดาวดวงที่มีรัศมี 6,300 กิโลเมตร ถ้ามันชนโลกเมื่อไหร่ โลกนี้ไม่เหลืออะไรแน่เลยนะ
อีกภายใน7 วัน ดาวดวงนี้จะพุ่งชนโลก ดังนั้นหน่วยแท็กจึงได้ส่งจรวดนำวิถีมาเรียหมายเลข1ขึ้นไปเพื่อทำลายดาวโกรังก่อนที่จะพุ่งเข้าชนโลก 3 ชั่วโมงก่อนการส่งจรวดนำวิถีทุกอย่างเรียบร้อยดี
เอาละทุกอย่างก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วนะ ทีนี้พวกเราทุกคนก็ กลับฐานกันได้แล้วไปกันเถอะพวกเรา
ครับ
ครับผม
มายา
อ้าว
แหมยามานากะไปก่อนนะ
สัญญาเริ่มนับแล้วนะ
ค่ะ ได้ยินเสียงเริ่มนับทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยล่ะค่ะ
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก นี่ คุณสวมแหวนนี้แล้วจะดีขึ้นเอง
อ๋อ
แหวนมั่นเนี่ย ยื่นให้แบบนี้ไม่โรแมนติกเลยนะ แต่ขอให้มันคุ้มครองเธอได้ก็แล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ ฉันมีความสุขจริงๆ
มาผมสวมให้
เตรียมยิงนับถอยหลัง60 วินาที อีก50 วินาที
ตื่นเต้นกดไม่ถูกเลยทั้งปุ่มไหนบ้างเนี่ย
อีก40 วินาที
โอ้ยแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว เกมหมุนรอบเลยครับแผ่นดินแยก
เหตุฉุกเฉินจากสถานีส่งจรวดถึงแท็กเครื่องผิดปกติค่ะ เกิดเหตุฉุกเฉิน
เฮ้ย มนุษย์ต่างดาวไปทรอน
รีบไปที่สถานีส่งจรวดเร็ว
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยสัตว์ประหลาดหน้ามันปลาทองว่ะ เหรอนั่นนะมันเอาจรวดมาทำอะไร ดูหน้ามันดิ
ดีใจอ่ะ
อิจิโร่ เครื่องมาเรียหมายเลขหนึ่ง
แล้วโอ้โหเจ้ามนุษย์ต่างดาวเมโทรอนมันหายไปไหน
มาย่า
มันสายเกินไปแล้ว ไม่มีใครรอดหรอก
มายา มายา
ยังไม่ได้ก็
ไม่ต้องไปตามเขาหรอก
แต่ว่าหัวหน้าครับเขา
นี่เป็นคำสั่งนะ
โอ้
มายา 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 มายา
ยังไม่ได้ก็
เอาขึ้นรถแพนเซอร์ไปเลยเร็ว
ครับโอ้โหหัวหน้าโตโยต้ามาร์คทูบอกแพนเซอร์
เลโก้
มาเรียหมายเลขหนึ่งถูกทำลายไปแล้วใช่ไหมคะ เราไม่มีวิธีที่จะช่วยโลกได้อีกแล้วเหรอคะ
ไม่ต้องไปห่วงเรามาย่า เรายังมีพิมพ์เขียวของมาเรียอยู่นะ เราจะทำมาเรียหมายเลข2ขึ้นมาใหม่ภายใน6 วันนี้ ถึงตอนนั้นมาย่าจะต้องกลับมานับถอยหลังส่งมันขึ้นไปอีก
อย่างนั้นเหรอ พิมพ์เขียวของมาเรียไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ๋อใช่มันถูกเก็บรักษาไว้ในเซฟของแผนกพัฒนาอาวุธ ต่อให้มนุษย์ต่างดาวก็เข้าไปไม่ได้หรอกนะไม่ต้องห่วงหรอก
จริงสินะคะคุณพูดถูกเลยล่ะ
ทำใจสบายพักผ่อนซะนะไม่ต้องห่วง
เกิดการประชุมเหตุฉุกเฉินขอให้ทุกคนเข้าประชุมด่วนค่ะ
วัตถุประสงค์ของยับพลูคือรุกราน แล้วก็เข้ายึดครองโลกของเรา และจุดประสงค์ของมนุษย์ต่างดาวเมโทรอนคือมาต้องการทำลายโลกของเรา อย่างไรก็ดี ทั้งสอง เป็นศัตรูของเรา นี่ขยิภายใน6 วันนี้จะสามารถสร้างมาเรียลำที่2ได้หรือไม่
ภายใน6 วันอย่างนั้น จะต้องคิดอะไรมากนักเล่าถ้าไม่ได้โลกก็แตกเป็นเสี่ยงๆเท่านั้นเอง ไม่ใช่ไม่ได้นะ
ถ้ามนุษย์ต่างดาวยับภู บุกเข้ามาจะทำยังไงอะฮะ และจะต่อสู้กับทั้งมนุษย์ต่างดาวและสัตว์ประหลาดพร้อมกันได้เหรอ
ก็ต้องกำจัดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนนะสิ
วิธีปราบเจ้าสัตว์ประหลาดน่ะมีอีกหนทางหนึ่งก็ใช้เอสบาเรีย แต่ว่าเอสบาเรียนั่นใช้พลังตั้งครึ่งหนึ่งของพลังที่มีอยู่ทั้งหมดนะถึงตอนนั้นอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งต้อง
ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องห่วงฉันเลยนะ ถึงยังไงฉันก็ยอมตายแทนโลกใบนี้ได้อยู่แล้วล่ะถ้าตายแบบนี้ฉันจะตายตาหลับ
เจ้าข้าเอ้ยตู้เซฟที่แผนกพัฒนาวิจัยอาวุธถูกทำลายเจ้าข้าเอ้ย
ไปจ้างยุ่งละไป
คอมพิวเตอร์รวนแน่
ไม่พบอะไรเลยครับไป เฮ้ยนี่นะ โอ้ย ฮะ เฮ้ย มายา เจ้ามนุษย์ต่างดาวเมทรอนวิ่งเข้ามาในนี้หรือเปล่าฮะ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย แขนเนี่ย เฮ้ย มายาเธอ ไม่ใช่มายานี่นะ มนุษย์ต่างดาวเมทรอนเหรอนี่โอ้ เดี๋ยวมาได้ก็
โฮกุโตะ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
ช่วยด้วยค่ะเขาคิดจะฆ่าฉันน่ะ
ยังไม่ได้กะนี่ไม่ใช่มายานะ มันเป็นมนุษย์ต่างดาวเมทรอน
มายากลายเป็นมนุษย์ต่างดาวเมทรอน แกบ้าไปแล้วล่ะเนี่ย
จริงๆแผลที่แขนของเธอน่ะเหมือนกับแผลของมนุษย์ต่างดาวเมทรอนเชื่อฉันได้ฉันยิงเองอ่ะเมื่อสักครู่เนี่ย
โฮกุโตะ ทำไมนายต้องยิงมาย่าด้วย ทำไมต้องยิงคู่หมั้นฉันด้วย
ยังไม่ได้กะ มายาถูกมนุษย์ต่างดาวฆ่าตายแล้วรู้ไหม
ไอ้บ้าเอ้ย นี่นะปากดีนะ
ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันด่วนเจ้าสัตว์ประหลาดโผล่ที่หน้าฐานบัญชาการแล้ว ทุกคนรวมตัวกันด่วน
สัตว์ประหลาดเหรอ ไปแยกกันไปเฮ้ย หน้ามันทุเรศจริงเลย เฮ้ย เฮ้ยระวัง ฮะตัวจะพลังเอสมาเรียแล้ว
ไม่มีมนุษย์ต่างดาวสักหน่อย
มนุษย์ต่างดาวมันอยู่ในฐานบัญชาการของเราแล้วสิ
ในฐานวิชาการเหรอ
ถ้าใช้พลังเนี่ยไม่คนใดคนหนึ่งก็ต้องสูญเสียพลัง ไม่ลองไม่รู้จริงไหม ก็ทำใจได้หรือเปล่าจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ
ได้เลยจ้ะ
งั้นไปเลยนะเอาเฮ้ย โดดเฮ้ย
ฮึบ ย่า
Flying Touch
Flying Touch
บิดกายนิดๆพิชิตสัตว์ประหลาด
พิการนิดๆพิชิตสัตว์ประหลาด
เปลี่ยนร่างเป็นอุลตร้าแมนเอเฮ้ย อุ้ยชนหน้าเลยเฮ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ย สากิ๊กก๊อกเอ้ยเฮ้ยโอ้ย แรงเยอะนี่ถีบซะเลยสัตว์เตะสับลูกหอยเฮ้ย ผมแข็งทื่อน่าเกลียดเหลือเกิน มาเฮ้ย เล่นวงในหน่อย สับเข้าไปตรงคุก เฮ้ยนี่ เฮ้ยหลบฉากก่อนเฮ้ยนั่นนะ
ตัวอะไรตัว ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถีบซะเลยถีบตามด้วยเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยเล่นแบบผิดกติกาเนี่ยละเฮ้ย มานี่มานี่เฮ้ย เดี๋ยวเหม็นเฮ้ย หนักเฮ้ย จับเข่าลอยซะเลย นี่ เฮ้ยพุ่ง โอ้โหเราโดนเองเฮ้ยเอาไปนี่เล่นวงในเล่นช่วงล่างก่อนนี่นะสับ ปึ๊บลง มันหัวมัน ปึ๊บ เฮ้ย
ตบ ตบ
เฮ้ยโอ้โห
ตบ
เฮ้ยมันตกกระโหลกแล้วเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณหนูดูทันไหมครับเฮ้ย เฮ้ยนี่นะ หมุน เฮ้ย พลังเอสปาเรียคือพลังที่อุลตร้าแมนหมุนตัวทำให้เกิดพลังพายุหมุนและส่งเจ้าสัตว์ประหลาดเข้าไปในพายุหมุน
โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหมดแรงหน้ามืดเฮ้ย ยูโกะ มันนอนแบบตัวนี้เองโอ้โห ยูโกะไม่เป็นไรใช่ไหมยูโกะไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้โห
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันไม่ได้ถือโอกาสเลยนะ
หัวใจยังเต้นอยู่
นี่ พลังเอสปาเรียน่ะ เป็นพลังของเธอนั่นเองอะโทรมาหลอกฉัน
ใครเป็นคนทำเนี่ย
รู้ตัวคนร้ายแล้วล่ะ
เรารู้ว่าคุณต้องการพูดอะไรนะ คุณคิดว่ามาย่าน่ะเป็นมนุษย์ต่างดาวเมโทรอนใช่ไหม
อะไรนะ จริงๆผมพูดเรื่องจริงนะ
แต่ว่าคุณมาย่าน่ะเป็นคู่หมั้นของคุณยามานากะนะ
พอได้แล้วทุกคน หยุดพูดว่าบ้าสักทีได้ไหมยามานากะน่ะอุตส่าห์ยอมเสี่ยงชีวิตกว่าจะช่วยเธอออกมาได้แล้วทำไมทุกคน ต้องมาพูดกันเรื่องนี้ด้วยผมไม่เข้าใจจริงๆ หยุดพูดเถอะ ได้โปรดนะ
รีบขอโทษเขาสิ หัวหน้าฮะ
โฮกุโตะ
ขอโทษก็ได้เดี๋ยวไม่ได้ค่ะฉันขอโทษนะ
เข้าใจก็ดีแล้วไม่เป็นไรหรอกฉันไม่โทษหรอก
ดูมันทำเข้าซิเฮ้อฉันไม่ได้เลย
แล้วพิมพ์เขียนว่ายังไงบ้างอะ
ถูกเผาไปแต่ว่า ยังเหลืออยู่หนึ่งฉบับอะนะ
ยังเหลืออยู่อีกฉบับหนึ่งเหรอ
ใช่มันอยู่ในนี้นี่ ในนี้ไง
ดาวนพเคราะห์โกรังเข้าวงโคจรของดาวศุกร์แล้วเหลือเวลาอีก3 วันก็จะพุ่งเข้าชนโลก ขณะนี้เองทางแท็กก็ได้เร่งวันเร่งคืนในการผลิตจรวดนำวิถีมาเรียหมายเลข2ซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินของกองบัญชาการแท็กนั่นเอง
ฉันน่ะอยากจะเห็นมาเรียหมายเลข2
โอ้ไม่ได้หรอก คนที่จะเข้าไปได้จะต้องเป็นคนของหน่วยแท็กหรือวิศวกรภายในเท่านั้นเองนะ ถ้ามนุษย์ต่างดาวทำลายมันได้ โลกนี้จะไม่เหลืออะไรเลยล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ คุณก็สงสัยว่าฉันน่ะเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกับคนอื่นเขาด้วยใช่ไหม
พูดอะไรอย่างนั้นเล่ามาย่า โฮกุโตะขอโทษแล้วนี่ แต่ถ้าเขายังพูดอะไรอีกแล้วก็ผมไม่ยอมแน่เลยคราวนี้ผมจัดการให้เอง
ฉันน่ะ กลัวเขาจริงๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเขามาว่าฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวอีกคุณจะต้องยิงเขาให้ตายเลยนะคะ
มาย่า ไม่น่าเชื่อมาย่าจะพูดอย่างนี้ มดตัวเดียวใครฆ่าเธอยังสงสารซะไม่มีและนี่จะให้ฆ่าโฮกุโตะได้เหรอ เป็นไปได้ไง
ถ้าคุณเชื่อใจฉันแล้วก็ คุณก็น่าจะให้ฉันไปตรวจดูจรวดนำวิถีมาเรียหมายเลข2นะ
การพูดของเธอไม่เหมือนมาย่าคนเดิมเลย หรืออาจจะเป็นอย่างที่โฮกุโตะพูดก็ได้ ไม่หรอกไม่จริง นี่คือมาย่าคู่มั่นเรานะ เธอไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว
ซิปกางเกงแตกอะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ยามานากะเขาต้องโกรธฉันน่ะ
แต่ว่าฉันก็เชื่อที่เธอพูดนะ
เธออย่ามองต่ำสิทั้งที่ใครเขาไม่เชื่อเลย
แต่ว่าฉันเชื่อเธอก็ได้นี่
ขอบใจมากยูโกะอย่ามองต่ำดิ
นี่ฉันคิดอะไรได้อย่างนึงแล้วนะ
อย่าคิดอะไรบ้าๆนะ
เรื่องของมายากับยามานากะนะสิ
อ๋อ แล้ววิธี เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฉันอยากให้มาย่ามาดูจรวดมาเรียหน่อย
ไม่ได้
เข้าใจฉันหน่อยสิ
ยามานากะ ถ้าจะเข้าไปก็ยิงผมซะก่อนสิ แต่ผมคงไม่ยอมให้ยิงง่ายๆแน่นอนนะ เพราะโลกทั้งโลกเนี่ยฝากไว้กับข้างหลังประตูเนี่ย
ยังไงนายก็สู้ฉันไม่ได้ ถอยไปดีกว่านะ
แต่คนที่ผมจะยิง คือเธอไม่ใช่คุณ
หยุดแล้วนะทั้งสองคนน่ะ โฮกุโตะให้เขาสองคนผ่านไปเถอะ
ที่พูดหลังเธอ
มายา ให้เธอเข้าไปได้แต่ว่าฉันมีเงื่อนไข อะไรเหรอ ขอแหวนที่เธอสวมอยู่ให้ฉันนะ ได้เลยอยากได้ก็เอาไปเลยสิฉันให้เธอ ขอบใจมากจ้ะ
ยามานากะ
มาย่า แหวนมั่นของเราเธอถอดให้เขาได้เหรอ
ฮะ
ที่ดาวเมทรอนน่ะ คงไม่มีประเพณีแบบนี้ใช่ไหม
เธอไม่ใช่มาย่า
เฮ้ย
นี่นะ มาย่า
เฮ้ย
ไอ้บ้าเฮ้ย แกทำกับมาย่าของฉันแกทำกับมาย่าของฉันได้แก นี่นะ
เดี๋ยว
หยุดนะ
เดี๋ยวค่ะ
มินามิ
แก้แค้นให้คุณมาย่าด้วยนะ
ไอ้พวกมนุษย์เมโทรอน ฉันไม่มีทางยกโทษให้แก
เฮ้ย นี่ยิงเข้ามายิงเข้ามา ฮะสำเร็จฮะ
หัวหน้าขอโทษนะครับ
ทุกคน อย่าให้มนุษย์ต่างดาวเมโทรอนเข้าใกล้โรงงานสร้างจรวดได้นะแม้ว่าแท็กจะต้องสิ้นสลาย ก็ต้องส่งจรวดนำวิถีมาเรียขึ้นไปให้ได้รู้ไหมทุกคน
ครับผม
โอ๊ย
นี่
ไป
ยิงเข้ามาเลย
เป็นโอกาสของเราแล้ว โดราโกเร รีบไปจัดการ
มาแล้ว แย่แล้วสัตว์ประหลาดมาแล้ว
เฮ้ย
ทำไงดีอะ
ยูโกะเราใช้พลังเอสมารีไม่ได้เลยนะเราต้องสู้กับมันทั้งสัตว์ประหลาดและมนุษย์ต่างดาวได้ไหมเนี่ย
ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ ไปไปกันเถอะ
พร้อมนะ ได้เลย
เหยียบ
เฮ้ย
เฮ้ย
Flying Touch
Flying Touch
บิดไฟนิดๆพิชิตสัตว์ประหลาด
บิดไฟนิดๆพิชิตสัตว์ประหลาด
อุลตร้าแมนเอ
ตอบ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 
ซี่มาตบ นี่ไงตบ นี่ เฮ้ยทุ่มเขาเลย
ว้าย
เฮ้ย
เอ๊บ
ถึง
เอ๊บโอ้ย
จับทุ่ม เฮ้ยหัวโตนะเฮ้ย
โอ้ย มักจะ
โขกพื้นเนี่ย เฮ้ย
ผมตอบ
นั่น
ตอบ
รุมเหรอ
ตอบ
เฮ้ย
ตอบ ตอบแล้วตื้อ
ไอตัวนี้ต้องเล่นช่วงล่างมันเฮ้ยโอ้ยมันอัดเข้าปี้เฮ้ยนี่
ตอบ โอ้ อี มาเลย
เฮ้ยลบ
หลุดโอ้ โจก
เฮ้ยวันนี้ไอหัวโตเฮ้ยโขกซะ เฮ้ย กับมัน เฮ้ย
โอ้ย
อยากเล่นมวยปล้ำนะนี่นะเฮ้ย นี่นะ หนอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงไปดึง
มัน side headlock นะ side headlock จับทุ่มเลย
ไป
เฮ้ย เฮ้ยลูกถีบกลางไว้หานี่นะ เฮ้ยโอ้โหเล่นลำแสงเหรอเล่นเทคนิคเหรอเฮ้ย
ตามมาตบตามมาตบ
โอ้แย่แล้วตอนนี้
ตบ ตบนี่
นี่ตบเฮ้ย เฮ้ยมันเหวี่ยงเข้ามุมนี้
ตบ
เฮ้ย
ล้ม นี่ตบอีก
เฮ้ย มันเล่น tag team เฮ้ย
ตบ โอ้ย
เอาสิเอ้ย เฮ้ย
มา
โอ้ย
จับตบ
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
ตบนี่ตบ
เฮ้ย
ชน
โอ้ยสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่ง
มันโผล่มาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วคุณหนู สองตัวก็จะแย่แล้วโผล่ตัวหนึ่งเฮ้ยตอนนี้แย่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่ มา
ตอบตอบมาตอบ มานี่
เฮ้ย เฮ้ย
ชน
เฮ้ย ย่า
เซมานี้ก็ถูกตบถูกเหวียงตบแน่
เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมตอนต่อไป
妖精ご覧の地球大接近。地球が危ない。怪獣、鳥獣、宇宙人の挑戦を受けて視線をさまよう南優子。怒りを込めてウルトラマンエースの必殺技が空を切る。さあ、来週もみんなで見よう。